ต่อมาก็คือเป็นรายการการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการ บอกประวัติการสั่งซื้อของเรา โดยก็จะมีบอกสถานะว่าทั้งหมดก็คือทุกสถานะเลยทั้งแบบที่จ่ายเงินแล้วยังไม่จ่ายเงินหรือว่าจัดส่งแล้วหรือว่ายังไม่จัดส่ง พอเราคลิก ปุ๊บ คือก็จะขึ้นให้เราดูทั้งหมดเลย ถ้าเราต้องการดูแค่คนที่แบบจ่ายเงินแล้วก็คลิกที่จ่ายเงินแล้วนะครับ ที่สถานะไหนที่จ่ายเงินแล้ว แต่ถ้าหากดูสถานะไหนที่เรายังไม่จ่ายเงินก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ ไม่จ่ายเงิน ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการจัดส่งสินค้า อันนี้ก็คือเป็นจัดส่งแล้วนะครับ ถ้าหากดูยังไม่จัดส่ง ก็ยังไม่มีนะครับ ตรงนี้ โดยปุ่มนี้ก็คือจะบอกว่าเป็นใบสั่งซื้อสินค้านะครับ พอคลิกปุ๊บก็ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเราต้องการที่จะปริ้นให้เรากดปุ่มนี้นะครับ Ctrl บวก P บน คีย์บอร์ดนะครับ Ctrl P กด Ctrl P ปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้เรา นี่ครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ แล้วเราก็กดปริ้นได้เลย สำหรับบางท่าน บางท่านอาจจะมีตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วเราเห็นรู้สึกว่ามันเกะกะ ให้เราติ๊กตรงนี้ออกนะครับ นี่ อันนี้ก็จะหายไป แล้วเราก็กดปริ้นได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนในการค้นหาตามรหัสการสั่งซื้อนะครับ ต่อมาก็คือเป็นตัวรายงาน ตัวรายงานนี้ เดี๋ยวผมพูดอีกครั้งหนึ่งดีกว่า สำหรับตรงนี้ผมขอจบเพียงแค่รายการการสั่งซื้อเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ